ผมถามหุ้นส่วนหน่อย บางทีอาจจะคิดว่าผมพูดเองสังเคราะห์เองนะผมถามหุ้นส่วนหน่อยตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นไหม นะครับ หนึ่งเศรษฐกิจดีขึ้นไหมสองคำถามที่ผมถามคือทักษิณโดนกลั่นแกล้งหรือเขาทำตัวเอง สองคำถามนี้นะฮะ ช่วยตอบใต้คอมเมนต์หน่อย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณ นะซึ่งตกลงไปไปมามาก็ไม่หนีละ นะบางคนถามว่าไหนว่าตกลงทักษิณจะหนีจะหนียังไงจะหนีเป็นยังไงไม่หนีแล้วยังไงต่อไปเขายืนยันแล้วจะไป มอบตัวกับศาลนะฮะโดยอัยการจะทำการสั่งฟ้องมันเกิดขึ้นอะไรกันแน่
ผมกลับมาแล้วนะ พี่น้องชาวเสื้อแดงก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนะ ก็ผมซาบซึ้งครับเมื่อกี้เดินผ่านไป หลายคนก็กอดผมร้องไห้ นึกไม่ถึงว่าผมจะกลับมา บางทีผมก็นึกไม่ถึงกันว่าตัวเองจะได้กลับมา ก็ การ กลับมาครั้งนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผมเป็นที่บุญคุณ หลายๆท่านโดยเฉพาะยิ่งๆคนที่ไม่เคยลืมผม ไม่ว่าจะเลือกตั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยลืม ผม ก็คิดว่าผมจะตอบว่าแทนบุญคุณพี่น้องประชาชนไทยประเทศไทยและพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างไร เพราะว่าผม ถือว่าชีวิตที่เหลือเนี่ย มันเป็นกำไรของชีวิต ก็อยากจะทำให้มันเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนบ้านเมืองแล้วก็สถาบันให้มากที่สุด ซึ่งมัน คนคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าไม่มีใครโดนมากเท่าผม แล้วล่าสุดจะมีควันหลง อีกแต่ก็สบายมากตอนนี้
แล้ววันนัดวันที่สิบแปดเนี่ยค่ะคือดูแล้วดูดูดูจากการนัดแล้วคุณทักษิณจะเดินทางไปด้วยตัวเองเลยไหมคะที่อัยการสูงสุด
ครับ ก็ ก็ก็นัดมาก็ไป นะถ้าไม่คราวที่แล้วมันป่วยปกติแล้วไม่ไม่เคยครั้งแรกเขาเลื่อนเอง แต่ครั้งที่สองเนี่ยบังเอิญว่ามันมีโควิดก็เลยต้อง ขอเลื่อนแต่ว่าสิบแปดนี่มันก็ไม่มีเหตุอะไร
ก็ยืนยันว่าจะไปด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนสิ
ส่งฟ้องนี่เราสู้คดียังไงได้บ้างคะคุณ
ก็ไม่เห็นมีเลยเลยคดีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี่ยก็เป็นจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าตอนเวลาปฏิวัติและยัดข้อหาอย่างไรเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็พยายามไปตีความเพื่อให้มันมีมูล และพอคนหนึ่งสั่งฟ้องคนอื่นก็ไม่กล้าสั่งไม่ฟ้องก็เลยสั่งฟ้องฟ้องฟ้องทั้งทั้งที่ไม่ใช่หลักกฎหมายในการพิจารณา เรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลย
วันที่สิบแปดเนี่ยฮะกังวลเรื่องการประกันตัวจะได้ประกันตัวหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก คดีมันแทบจะไม่มีมูลอะนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษ ผลไม้ที่เกิดจากต้นไม้ที่เป็นพิษ ก็คือการทำข้อหาข้อการทำคดีตั้งแต่ต้น ก็มีการข่มขู่ พนักงานสอบสวน โดยผู้บังคับบัญชา แล้วก็ ก็วันนี้ในไลน์กลุ่มของพวกนี้ก็ออกมาอุตลุดแล้วพูดความจริงหมด มันมันคือคดีมันไม่ควรจะเป็นคดี
ค่ะ
นะครับ
แล้วท่านนายกมองกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องของท่านนายกเศรษฐายังไงบ้างครับ
ก็ ก็ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อส่งเรื่องไปท่านรับแต่ว่าเรื่องนี้มันต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นว่าสี่สิบคนนี่เป็นคนของใคร และเคลื่อนไหวเพื่ออะไร นะครับ
แล้วคิดว่าการต่อสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญนะฮะจะมีปัญหากับรัฐบาลไหมฮะ
ไม่น่าจะมีอะไรฮะเพราะว่ารัฐบาลน่าจะตอบได้ มันไม่ได้คือจริงๆแล้วเนี่ย กฎหมายเนี่ยหลักการเนี่ยเขาต้องดูว่าถ้ามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ถึงจะต้องถูกลงโทษการมีเจตนาที่บริสุทธิ์เนี่ยมัน มันโดยหลักกฎหมายแล้วมันไม่มีปัญหา
มันมีเรื่องของการที่คุณทักษิณไม่ได้ไปศาลนะคะ มันมีพูดถึงดีลต่างๆ ที่เกิดขึ้นมันมีจริงไหมคะ
โอ้ไม่มีหรอกผมไม่ดีลกับใครเลย ดีลนี่ดีลกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
แบบมีมีการพูดว่าดีลไม่ได้เลยไม่มาอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวจริงๆถ้าจะถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
หมายถึงลุงป้อมเหรอคะท่าน
เกี่ยวกับรัฐเกี่ยวกับรัฐบาล
ทักษิณคือพอพอเปรยออกมาแบบนี้บ้านในบ้านในป่าอย่างเงี้ยเราไม่ได้เหมือนจะส่งส่งสัญญาณอะไรถึงให้คนคนบ้านในป่าว่าเขาจะต้อง
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้อยู่ๆก็พูดขึ้นมางั้น
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครอยู่ในป่าผมไม่รู้
ลุงเลยอยู่
ฮะ
มีมีสองลุงเลยอยู่
ผมว่าบ้านเมืองมันถึงเวลาถึงเวลาสงบได้แล้วนะ
ค่ะ
นะคือและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สื่อมวลชนเรื่องการเมืองก็ พยายามเบาๆลงบ้านเมืองมันจะเดินหน้าเพราะวันนี้ปัญหาบ้านเมืองมันนี้ยากกว่า ยากกว่าตอนที่ผมมาเป็นนายกอีก หายแล้วครับ
ปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อย
มานวดตัวคือเขามาเมื่อ ตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดี ตอนไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่ได้มา
ค่ะพอดีค่ะค่ะท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่สิบแปดมิถุนายน
โอ้ย ยังไม่ยังไม่พูดอีก
โอเคโอเค
เป็นระดับใดที่เขาจะปล่อยให้ทำงานก็ยังมีอำนาจแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้ทำงานก็ไม่มีอำนาจ
ค่ะ
นะเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่ง พวกองคมนตรีทั้งหลาย
ค่ะ
ก็เที่ยวนี้กัน แล้วก็ ทหารเนี่ยก็จะ ฟังทางองคมนตรี
ค่ะ
เพราะตอนที่เราเขาไม่ต้องการให้เราอยู่เนี่ย เขาก็ให้สุเทพออกมา
ค่ะ
แล้วมีทหารเข้าไปช่วย
ค่ะ
แล้วก็มีพวกบางคนมาจากในวังมาช่วย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น Palace Circle นะ
ค่ะ
เป็น Circle
ค่ะ
ก็เลยทำให้ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีอำนาจอะไร
ค่ะ
ผมก็เลยคุยกับหลวงปู่ว่าเหตุการณ์เหมือนที่พี่โดนมา
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นทหาร
ค่ะ
เขาอาจจะชื่นชอบประชาธิปไตยแบบพม่า
ค่ะ
ที่พม่าเลิกแล้ว
ค่ะ
อาจจะชอบอย่างนั้นก็ได้ เราไม่รู้
ค่ะ
เขาก็ผมก็ยังตำหนิเขาไป เขาก็ยังอายุน้อยนะ
ค่ะ
เขาคงโกรธที่มีการ ปฏิวัติแบบนี้
ค่ะ
เขาก็คงโกรธว่าประเทศไทยมาดีๆแล้วก็เลยเลยบอกว่า บอกใครก็เลยคงโกรธ
ค่ะ
นะผมผมก็ตำหนิไปว่าอย่า
ค่ะค่ะ
อย่าไปอย่าไป เรา เราเป็นบุค คือเราเป็นเหมือนกับเป็นครอบครัวสาธารณะ
ค่ะ
คือจะพูดอะไรต้องระมัดระวัง เราคือที่ประเทศไทย
ผมเรียนหุ้นส่วนฮะตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวทักษิณหลบหนี นะครับมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ทักษิณก็พูดเองนะอ๋อบอกว่าผมจะไปสิงคโปร์โน่นนี่นั่น นะครับการปราศัยของทักษิณก็บอกว่าคราวนี้ เขาจะ ขอทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับแต่เขายืนยันว่าคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นการใส่ร้ายมีเป็นต้นต้นไม้พิษผลออกมาก็เป็นผลไม้พิษ เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้มีเจตนา นะครับเป็นการใส่ร้ายเขามาโดยตลอดที่ผ่านมาก็พยายามใส่ร้ายเขาทุกวิถีทางเขากลับมาแล้วพี่น้องเสื้อแดง นะฮะ ก็เขาก็พยายามโบยความผิดในทุกวิถีทาง แต่ความจริงแล้วเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนตลอดนะทักษิณก็ไม่หนีหรอก นะครับหลังจากที่มีข่าวว่าจะหนีหนีไม่หนีเอายังไงเอาไม่เอายังไง ทำไมไม่หนี จำได้ไหมฮะตอนไปที่สปาเนี่ยทักษิณนี่ไปไม่เป็นรูปหน้ารูปนักข่าวถามว่าตกลงรูปหน้าทักษิณก็ไปไม่เป็นเลยตอนนั้นน่ะ นะครับ พอปรากฏว่า ตอนนั้น ก็ห้าสิบ ห้าสิบอาจจะอยู่หรือจะไป ก็มีรายงานว่าถ้าจะไปก็จะไปทางเกาะช้างไปลงที่กัมพูชาจากลงที่กัมพูชาเสร็จก็จะไปที่ดูไบต่อ มีคนที่เคยพาหนี นะครับไปอยู่ดูไบก็มีการประชุมทราบว่าอย่างนั้นมีการประชุมกับทักษิณ นะฮะ ที่สปาดังกล่าว นะครับต่อมาเนี่ยก็มีการเจรจาพยายามจะทำทุกอย่างนะฮะเพื่อให้ได้การประกันตัว นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ไปจบที่ไหนทราบไหมฮะไปจบที่บ้านเป็นเรือนจำ ถึงแม้ว่า จะถูกจำคุก ศาลไม่ให้ประกันตัวก็สามารถที่จะเอาบ้านเป็นเรือนจำได้ และก็จะเดินเกมนิรโทษกรรมเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกตลอดนะ นะครับ การที่ทักษิณออกมารอบนี้นะครับมีโอกาสไปเป็นไปได้ไหมในเชิงงานสังเคราะห์ที่ทักษิณจะหนีหรือไม่หนี นะครับก็ที่ผ่านมาไปย้อนดูในสมัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พอยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกคำพิพากษาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบขึ้นมา แล้วก็เรื่องของคดีจำนำข้าวเนี่ย ยิ่งลักษณ์ก็ปล่อยข่าวจะมาแน่นอนขนคนเสื้อแดงมาคอยต้อนรับ ถึงเวลาปุ๊บยิ่งลักษณ์ไปคนแรก คนที่เดินก็คือบุญทรงเตริยาภิรมย์ ติดคุกถึงสี่สิบห้าปีตราบจนถึงปัจจุบัน นั่นหมายความว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าเขาจะหนี แต่ มันไม่มีความจำเป็นต้องหนี หนึ่งคดีนี้ยังสู้อีกยาวสองถ้าไม่ได้ประกันตัวก็เอาบ้านเป็นเรือนจำ มันไม่เห็นมีอะไรยากเลย ถ้าเขาจะทำนิรโทษกรรม มันก็ต้องเกิดการแตกหักเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ซึ่งถ้าเขายืนยันว่าเขาจะทำให้พระเจ้าอยู่หัวอย่างที่เขาพูดไว้ ผมก็ก็ไม่เห็นอยู่ยากก็อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ก็แค่นั้น นะครับ แต่ ถ้าเขาคิดว่า เขายังต้องมามีบทบาททางการเมืองจะต้องบงการนั่นบงการนี่เป็นมือที่มองไม่เห็น invisible hand บุคคลนอกรัฐธรรมนูญ ก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ นะครับส่วนเรื่องเศรษฐาทวีสินก็บอกโอ้เนี่ยทักษิณก็บอกว่า เนี่ยด่าพี่ลุงป้อม นะฮะ บ้านป่าไม่รู้บ้านใครคือพยายามด่าลุงป้อม เพราะลุงป้อมไปขนสี่สิบสว นะฮะมายื่นถอดถอนเศรษฐาทวีสินพ้นจากนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งทักษิณโอ้ยคดีนี้สบายมากก็ทราบว่าภรรยาของทักษิณเนี่ยกำลังทำการ วิ่งเต้นอยู่ ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับ ซึ่งก็ การที่อัยการ แน่นอนฮะคงจะต้องมีศาลเนี่ย เข้าเฝ้าเนี่ย ก็คงทั้งศาลทั้งอัยการก็ต้องใช้ดุลพินิจเป็นอย่างมากอย่างสูง นะครับในการพิจารณาที่ให้เกิดความบริสุทธิ์และยุติธรรมเป็นสำคัญ นะครับเพราะมีกระแสข่าวว่า มีข้าราชการบางท่าน ไปรับผลประโยชน์มาแล้ว นะครับมีทั้งระดับประธานทั้งระดับอธิบดี นะครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับที่มีกระแสข่าวลอยๆมาเนี่ยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ นะครับ ทั้งตุลาการ ทั้งทางอัยการนะฮะก็ต้องพิจารณานะฮะหลังจากที่อัยการเนี่ยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สั้นท่านทรงมีพระดำรัสออกมาชัดเจน ส่วนเรื่องของการบริหารของเศรษฐาทวีสิน วันนี้คงชัดเจนนะครับ ที่ผ่านมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่าเขาทำโพลมาเนี่ย โดยให้กระทรวงดิจิทัลทำ บอกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคงอยากจะให้รัฐบาลนี้บริหารต่อไป ซึ่งผมบอกแล้วนะบอกว่า กระทรวงดิจิทัลเป็นคนทำอวยรัฐบาลปรากฏว่านิด้าโพลออกมา ประชาชนโดยส่วนใหญ่ เขายี้การบริหารของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินตลอดเก้าเดือนสิบเดือนที่ผ่านมานะครับข้าวของแพงอาหารแพงสินค้าแพง ทุกอย่างแพงหมด ทักษิณก็โบยว่าช่วงนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่ฮะที่ผ่านมาดีกว่านี้ฮะ ถ้ามันยากเนี่ย ตอนนี้ จริงนะฮะตอนนี้มันต้องดีขึ้นกว่านี้ดิ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำบริหารมาสิบเดือนแล้ว ก็อย่างที่เห็น สาเหตุที่ข้าวของแพงตอนนี้เพราะอะไรฮะ เพราะรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเพราะเศรษฐาทวีสินไปทำอะไร ไปขึ้นค่าแรงสี่ร้อยบาท น้ำมันที่ผมบอกไปแล้วยังไงมันก็แพงขึ้นมันก็เลยทำให้สินค้าต่างๆพุ่งสูงขึ้นคนก็ไม่กล้าใช้จ่าย อัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ผมเรียนไว้ทุกประการเลย เพราะใช้นโยบายในการหาเสียง โรงงานร้านรวง เอส เอ็ม อี ต่างๆหนีหมด ซูซูกิล่าสุดปิดตัว ออกนอกประเทศ เพราะค่าแรงสี่ร้อยบาทและคนที่ได้ผลประโยชน์ คือแรงงานต่างด้าว เห็นไหมฮะ ข้าวของก็พุ่งสูงขึ้นตามลำดับ ม็อบก็จะมาละ ม็อบสิบล้อ นะงั้นหมายความว่าสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยพวกเราคงรู้นะมันเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริง ผมถามหุ้นส่วนหน่อย บางทีอาจจะคิดว่าผมพูดเองสังเคราะห์เองนะผมถามหุ้นส่วนหน่อยตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นไหม นะครับ หนึ่งเศรษฐกิจดีขึ้นไหมสองคำถามที่ผมถามคือทักษิณโดนกลั่นแกล้งหรือเขาทำตัวเอง สองคำถามนี้นะฮะ ช่วยตอบใต้คอมเมนต์หน่อย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป